สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทั้งหลายครับ วันนี้ทอมัสมีพระเกจิ พระหลักนะ หลักๆเลยองค์นี้ของ หลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงไก่หางพวงนะองค์นี้สุดยอดเลย ไม่ได้ผ่านการใช้นะองค์นี้ ดูนะ สวยงามมากเลย นะ ชัดๆเลยเนี่ยดู ลองอิด ลองแขนเนี่ย ลึกมากเลย อกเหมือนตัว อะไรตัวบี นูนขึ้นมา เหมือนตัวบี นะ ไก่หางพวงสภาพสวยมากเลยไก่เนี่ยไม่ผ่านการใช้เลยตรงนี้ มาดูด้านข้างนะ พุทธลักษณะด้านหน้านะ ของพระเครื่องหลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงไก่หางพวงนี้ เป็นพระเครื่องที่สร้างด้วยเนื้อดินเผาละเอียด เนื้อมวลสาร ทำมาจากดิน ขุยปู ดินนวลและดินเหนียว ที่ขุดลงไปค่อนข้างลึกนะ ก่อนจะได้นะ ในทุ่งนานะ โดยการนำดินที่ได้มา บด และกรองให้ ได้ เนื้อดินเหนียวที่นวลละเอียดนะด้านล่างจะหยาบนะเพราะว่า เวลา เก็บด้านหลังเนี่ยเขาจะ เอาไม้ปัดไปเลยนะ ใส่ไม้ ปัด ไป และด้วยสภาพความเก่าของพระเนี่ย ดินเผาเนี่ยจะแปรเปลี่ยนออก ค่อนข้าง ซีดนะ จะเป็น ออกสีอิฐนะอิฐ นะครั้งแรกจะสีอิฐมาก็ ใช้เวลา เมื่อตกมาหลายฟ้าหลายปีนะ เขาก็ซีดลง สีนี่ก็ซีด ค่อนข้างซีดนะ เมื่อส่องดูจะเห็นเม็ดทรายนะ เล็กๆ ปรากฏทั่วองค์พระ มากน้อยต่างกันไปนะ ขึ้นอยู่กับสภาพการสัมผัสถูกองค์พระนะ สัมผัสถูกองค์พระนะ เรามาดูข้างบนกันนะ อันนี้ ดูนะ จะสังเกตได้เพื่อนนะ จะดุนๆ ขึ้นมาเนี่ย ข้างตรงกลางเนี่ย ไปหาข้างบนเนี่ย ท่านจะใส่ตะกรุดนะ คิดว่า แล้วอัดผงว่านนะ เมื่อผ่านการมันนานมานะ ผงว่านจะแข็งเหมือนน้ำตาลเลยนะ สีน้ำตาลเลย ดูสิ แข็งเป็นสีน้ำตาล แข็ง สภาพเดิมต้องออกสีนี้นะ สีเทา น้ำตาลออกด้วย อัดตะกรุดลงไปแล้วยัดว่านเนื้อผงว่านเข้าไป เมื่อหลายปีมา ผงว่านจะแข็งอย่างนี้นะ ถ้าเห็นผงว่านเปียกๆ เหมือนไม่แข็งเนี่ยถึงเก๊นะ เพราะว่าพระนี่ 90 ปี 100 ปีนี่จะต้องผงว่านจะแข็ง เหมือนลงรักนะ ลงรัก แข็งเหมือนรักติดนะ นี่ นะ สวยงามมากนะองค์นี้ ไม่ได้ผ่านการใช้ สุดยอดเลย ถ้าไปประกวดนี่ คิดว่าได้ไม่ผิดหวังแน่นะ องค์นี้ ถ้าไปประกวดนะ แรกๆจะเข้มนะ ออกเป็นสีอิฐ นานมาจะซีดเข้า ของธรรมดา สภาพถึกแอร์ ถึกอากาศ ดินจะเปลี่ยนนิดหนึ่ง แค่นี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้โทมัสนะ เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะ ทำคลิปหน้ามาให้ดูนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม